เปลี่ยนสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เริ่ม สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป มีขั้นตอนการยื่นดังนี้ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์สปก สอง เลือกยื่นคำขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรม เมื่อคลิกยื่นคำขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรม จะลิงก์มายังระบบศูนย์บริการประชาชนออนไลน์ คลิกลงทะเบียนเพื่อใช้บริการ ในหน้าลงทะเบียนจะให้ท่านกรอกชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมตั้งรหัสผ่านในการเข้าใช้งาน เมื่อท่านใส่ข้อมูลครบถ้วน ให้คลิกตกลง หลังจากลงทะเบียนแล้วให้ท่านเข้าใช้บริการ โดยใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสผ่าน จากนั้นคลิกเข้าใช้งาน เมื่อเข้ามาในระบบยื่นคำร้องออนไลน์แล้ว ให้ท่านคลิกเลือกที่เมนูยื่นคำร้องใหม่ ซึ่งในเมนูนี้จะประกอบด้วยหลายคำร้องในระบบ สำหรับครั้งนี้ให้ท่านเลือกคำร้องขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมได้เลย หลังจากท่านเลือกคำร้องขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมแล้ว ท่านต้องให้ความยินยอมเก็บรวบรวม ใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล โดยคลิกตกลงและยืนยันข้อมูล จากนั้นจะเข้ามาในหน้าคำร้องขอออกโฉนด ในคำร้องนี้ท่านต้องเลือกยื่นคำร้องสปก.จังหวัดที่ดินตั้งอยู่ ซึ่งต้องเลือกให้ถูกต้อง ถัดไปจะเป็นข้อมูลผู้ยื่นคำร้องชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้ท่านกรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน โดยเฉพาะช่องที่มีดอกจันสีแดงห้ามเว้นว่าง ต่อไปเป็นรายละเอียดการได้รับสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ข้อมูลแปลงระวังต้องกรอกให้ครบถ้วน สุดท้ายจะเป็นเอกสารประกอบคำร้องนั่นคือสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ฉบับผู้ถือ หรือสัญญากู้ยืมเงินกรณีสปก สี่ศูนย์หนึ่ง อยู่ธกส ให้ท่านถ่ายรูปและอัปโหลดไฟล์เอกสารดังกล่าวเข้ามาในระบบได้เลย เมื่อข้อมูลถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกยื่นคำร้องได้เลย เมื่อท่านยื่นคำร้องแล้ว ในระบบจะแสดงคำร้องต่างๆที่ท่านได้ยื่นเข้ามา พร้อมแจ้งสถานะให้ทราบเช่นอยู่ระหว่างดำเนินการ ในการยื่นคำร้องหนึ่งคำร้องจะยื่นได้หนึ่งแปลง หากท่านมีสองแปลงขึ้นไป ต้องเข้ามายื่นคำร้องขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมอีกครั้ง ท่านสามารถติดตามสถานะ การยื่นคำร้องขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรม ผ่านระบบศูนย์บริการประชาชนออนไลน์ได้ ซึ่งในระบบจะแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนกระบวนงานให้ท่านได้รับทราบ เมื่อท่านยื่นคำร้องขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมแล้ว ระบบจะแจ้งให้ท่านทราบว่า ท่านได้ยื่นคำร้องเรียบร้อยแล้ว แจ้งสถานะแบบที่สอง ท่านได้ยื่นคำร้องแล้ว หมายเหตุ ท่านอยู่ในโครงการออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมตามแผน ห้า ปีของสปก.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งจะประกาศพื้นที่เป้าหมายให้ทราบต่อไป แจ้งสถานะแบบที่ สาม ขอยกเลิก ท่านได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ที่ดินยังไม่ครบ ห้า ปี ตามหลักเกณฑ์ที่สปก.กำหนด สปก.ขอยกเลิกคำร้องของท่านแต่ไม่ตัดสิทธิที่ท่านจะยื่นใหม่ เมื่อทำประโยชน์ในที่ดินครบ ห้า ปีแล้ว เกษตรกรสามารถติดตามสถานการณ์ยื่นคำร้อง ผ่านระบบศูนย์บริการประชาชนออนไลน์ได้ มีปัญหาในการยื่นคำร้องออนไลน์ ติดต่อ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้น เตือนภัยระวังมิจฉาชีพ ไม่โหลดแอป ไม่โทรหา ไม่แอดไลน์เกี่ยวกับโฉนดทั้งสิ้น